ไอเดียแปลกยีนเปียกสำหรับคนอยากดูเปียกแต่แห้งที่ไม่เหมือนใคร เรื่องราวเกิดขึ้นจากบริษัทผลิตกางเกงยีนแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ได้เปิดตัวกางเกงยีนรุ่นใหม่ที่ดูเปียก เป็นการเปียกที่มีมากมายหลายรูปแบบทำให้ผู้คนนั้นคิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างกับผู้ที่สวมใส่ โดยกลุ่มเป้าหมายของบริษัทนี้คือทุกคนที่ต้องการสไตล์ในแบบที่คุณต้องการ หากคุณไม่มีความกังวลที่จะใส่กางเกงที่ดูเปียกนี้ และไม่กลัวในคำถามหรือการมองด้วยสายตาที่น่าสงสัยของผู้คนรอบข้าง ว่าค่าเปียกนี้มีขึ้นมาได้อย่างไร อีกทั้งบริษัทนี้ยังรับทำค่าเปียกตามที่ลูกค้าต้องการได้ ซึ่งจะมีให้เลือกสีกางเกงด้วยกันถึง 3 สี ได้แก่ สีน้ำเงิน สีเทา และสีขาว โดยราคาแต่ละตัวแต่ละสีนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการค่าเปียกของลูกค้าได้ตามต้องการ